ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนักลงทุนนะครับนะผมบัณฑิตว่องอำไพประเสริฐนะครับก็จบกันไปครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ถือว่าเป็น2เดือนแรกของปี 2025 ที่หนักหน่วงนะครับสำหรับนักลงทุนที่ อยู่ในตลาดหุ้นไทยเป็นส่วนใหญ่นะครับนะ พิสูจน์ได้จากอะไรครับรูปนี้ก็จะเป็นผลการดำเนินงานของลูกค้านะครับที่ผมดูแลอยู่นะครับนะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มนะฮะกลุ่มที่1ด้านซ้ายมือนะครับ3กราฟด้านซ้ายมือนะครับ ผมอธิบายนิดนึงครับเส้นสีน้ำเงินคือ SET Index นะครับ เส้นสีแดงนะครับ คือกองทุน Tisco Strategic Fund นะครับนะเป็นกองทุนเรือธงของบลจ. Tisco เขานะครับ เส้นสีเขียวคือ MSCI World นะครับก็จะเป็น มาตรฐาน MSCI นั่นแหละครับนะ MSCI World Index นะครับแล้วก็สีม่วงก็จะเป็นบัญชีของลูกค้านะครับนะที่ผมดูแลอยู่นะครับนะ จะเห็นครับว่า ในเส้นสีม่วงของแต่ละท่านนะครับนะ กลุ่มลูกค้าที่มี DR เป็นส่วนใหญ่นะครับ performance ก็จะเกาะกับตลาดโลกนะครับนะ ก่อนหน้านี้จะเห็นครับว่าในช่วงเดือนมกราคมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ลูกค้าเนี่ยห่างกับตลาดโลกอยู่ประมาณ 4% นะครับปัจจุบันนี้ส่วนห่างเนี่ยน้อยลงแล้วเหลือประมาณ2นะครับนะ แสดงว่าที่ผ่านมาคือผมก็ นะก็คือจัดการเตเนี่ยมีประสิทธิภาพขึ้นนะเพราะว่าตลาดโลกลงแล้ว NAV ลูกค้ามันลงน้อยกว่านะครับก็เลยทำให้ส่วนต่างที่เคยเยอะอยู่ 4% เนี่ยเหลืออยู่ที่ประมาณ 2% นะครับนะก็ถือเป็นเรื่องดีแต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับด้านขวามือตรงนี้นะฮะ ลูกค้าที่มีหุ้นไทยนะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเจอวิบากกรรมกันหมดครับเจอมากเจอน้อยแตกต่างกันนะครับนะขึ้นอยู่กับหุ้นแต่ละประเภทนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมพยายามจะโฟกัสหุ้น blue chip นะครับนะพยายามจะโฟกัส blue chip นะครับถ้าเกิดดู blue chip ในแต่ละตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น AOT CPO บำรุงราษฎร์นะครับ กาลนะครับแต่ละตัวเนี่ยมีเรื่องส่วนตัวกันทั้งนั้นนะครับก็จะลบอยู่ประมาณ 15-20% นะครับนะหมายถึงจาก year to date นะหมายถึงหุ้น blue chip ของไทยนะครับแต่ละตัวนะครับนะ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดครับแล้วก็ สิ่งที่ผม ได้รับเรื่องดีๆนะครับก็คือว่า กลุ่มลูกค้าเนี่ยในหุ้นไทยเนี่ยนะครับก็ได้เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแหละนะครับแล้วก็ รอจังหวะตลาดนะครับให้ตลาดมันฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ให้ตลาดหุ้นไทยฟื้นตัวขึ้นมาจาก indicator ที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางไหนก็ตามนะครับนะผมก็ แจ้งลูกค้าเพื่อทราบนะฮะ indicator แบบนี้ลูกค้าไม่ต้องขายหรอกไม่ต้องเปลี่ยนตัวหุ้นหรอกอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับนะเดี๋ยวเรื่องแย่ๆก็ผ่านไปนะครับแต่พอเรื่องแย่ๆผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับลูกค้าจะต้องตระหนักครับว่า ลูกค้าที่อยู่ในหุ้นต่างประเทศเนี่ย performance ดีกว่าเยอะ สิ่งตรงนี้แหละสิ่งเหล่านี้แหละ นี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกกับลูกค้าทุกๆคนว่าคือถ้าเกิดอยู่ใน performance หรือว่าในสภาพแวดล้อมของตลาดที่มันไม่ดีเนี่ย มันเสียเวลานะครับมันเสียเวลานะครับนะเพราะ ในคลิปใน TikTok เนี่ยก็จะมีคลิปอยู่อันนึงที่แบบคุณเสียเวลากับหุ้นไทยมานานแค่ไหนแล้วเห็นไหมฮะจากคลิปนั้นจนถึงวันนี้คือเวลาที่เสียไปเนี่ย คือมันเอากลับมาไม่ได้นะครับนะคือหลายท่านอาจจะคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวหุ้นก็ rebound กลับมาใช่ครับแต่ความรู้สึกแรงกดดันมันเอากลับมาไม่ได้ครับความรู้สึกที่เสียไปอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณจะต้องทำให้ตัวเองเนี่ย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างเงี้ยผมคิดว่าอยู่ในตลาดโลกดีกว่านะครับ นะในตลาดโลกดีกว่าแรงกดดันจากปัจจัยจากตลาดโลกเนี่ยมันเป็นแรงกดดันที่ทำความเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่าในตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยมันมีรายละเอียดอื่นๆครับรายละเอียดของเกมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นธุรกรรม block trade robot trade ที่บิดเบือนตลาดอยู่ตลอดเวลานะครับนะทีนี้มาดูภาพรวมตลาดครับตลาดโลกจะเห็นนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่จะลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้าก็คือว่า สัปดาห์หน้าเนี่ย นะผมลุ้นฟื้นตัวคือเปิด low แล้วปิด high ขึ้นไปเลยนะครับถามว่าทำไมคิดอย่างนั้นเรามาดูกันครับว่าการเปิด low แล้วปิด high เนี่ยก็จะเริ่มเกิดนะครับในจุดต่ำของแนวโน้มอย่างเช่น เดือนตุลาคมเห็นไหมฮะเปิด low ปิด high นะครับแล้วก็มีเดือนเมษายนนะครับเปิด low ปิด high ขึ้นมาเห็นไหมฮะแล้วกราฟระบบกราฟมันก็สั่ง buy ขึ้นมานะครับหรือแม้แต่เดือนสิงหาคมอันนี้เดือนอะไรนะเดือนพฤษภาคมนะฮะอันนี้เดือนสิงหาคมนะครับเปิด low เสร็จดึงกลับเห็นไหมฮะหรือสัปดาห์นี้เป็นเปิด high ปิด low สัปดาห์ต่อมาเปิด low ปิด high นะครับดังนั้นเนี่ยสัญญาณหลายๆสัญญาณเนี่ยผมคิดจึงคาดหวังครับว่าต้นเดือนมีนาคมเนี่ยสิ่งที่ผมคาดหวังนะ ผมคาดหวังว่าเปิด low ปิด high นะครับแล้วสัญญาณเปิด low ปิด high เนี่ยน่าจะส่งสัญญาณให้หุ้นไทยดีขึ้นนะครับพอเราต้องยอมรับนะครับว่าอย่างสัญญาณเปิด low ปิด high ของตลาดโลกเนี่ยเห็นไหมนะครับมันทำให้หุ้นไทยดีขึ้นเล็กๆในอย่างในช่วงปลายปี 2023 อย่างเงี้ยดีขึ้นเล็กๆแล้วตลาดก็ไม่ลงต่ออย่างน้อยก็ยังดีนะครับคือมัน underperform อยู่แล้วแต่มันก็ไม่ได้แย่ต่อเนื่องนะครับเนี่ยมันยังเป็น sideway ยังอะไรก็ว่ากันไป แต่ภาพรวมมัน underperform แน่ๆนะครับนะขณะที่รอบนี้นะครับนะเนี่ยขึ้นตามตลาดโลกได้นะขึ้นตามอาเซียนได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมคาดหวังคือ คุณขึ้นมาตามตลาดโลกซะหน่อย นะครับ คุณขึ้นมาตามตลาดโลกซะหน่อยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับนะก็ทำให้ NAV ลูกค้าดีขึ้น การตัดสินใจก็จะง่ายขึ้นที่จะ move ไปตลาดต่างประเทศนะครับนะทีนี้ก็ก่อนจากไปครับฝากไว้ด้วยครับ ของ ธนาคารกรุงไทยนะครับนะก็มี DRX เข้ามา 1ตัวก็คือEli Lilly นะครับนะเป็นบริษัทที่ผลิตยาเก่าแก่ของสหรัฐอเมริกานะครับทั้งยาเบาหวานยาลดน้ำหนักอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ ก็เดี๋ยวจะเข้ามาในเดือนมีนาคม แล้วก็ JD80 trip.com เหมยตวนนะครับผมอ่านผิดขออภัยนะครับนะไม่ได้ชำนาญภาษาจีนนะครับนะ แล้วก็บริษัทน้ำแร่นะครับนะหนงฟู่นะครับ80ป๊อปมาร์ทนะครับนะก็คืออาร์ตทอยนะครับพวกอะไรนะ ที่เขาฮิตกันก่อนหน้านี้ครับลาบูบูอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ DR ตัวอื่นๆนะครับนะดังนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนนะครับผมก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วกันนะครับนะเพราะว่า performance เนี่ย ดีกว่าหุ้นไทยกันเกือบหมดแล้วครับนะฮะดีกว่าหุ้นไทยเกือบหมดแม้ว่าหุ้นญี่ปุ่นในตอนนี้เนี่ยจะเจอวิบากกรรมเงินเยนแข็งซะหน่อยนะครับแต่ perform ก็ดีกว่าครับนะ performance ก็ดีกว่าหุ้นไทยนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย ฝากไว้ด้วยนะครับนะฝากไว้ด้วยนะฮะเรื่องที่1ก็คือฝาก DR ไว้ด้วยเรื่องที่2ก็คือฝาก performance ไว้ด้วยสำหรับท่านที่คิดว่าความสามารถของผมเนี่ยนะครับสามารถจะดูแลพอร์ตของท่านได้นะครับก็สามารถติดต่อเปิดบัญชีกันได้แต่ถ้าเกิดในทางตรงข้ามท่านคิดว่าความสามารถผมยังไม่เข้าขั้นก็ไม่เป็นไรครับผมก็ทำงานไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้าขั้นในมาตรฐานของท่านนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ